ฉันรักที่จะแบ่งปันครับ ก็สวัสดีตัวเองนะครับแล้วสวัสดีพี่ๆทุกๆคนด้วยนะครับ ก็ภาพฝันที่อยากที่ไว้ก็คือว่าอยากมีก็คือขอบคุณปีนี้ที่ผ่านมาที่มีความสุขครับ แล้วก็ อยากสิ่งที่อยากได้คืออยากกินอะไรก็ได้ไปเที่ยวไหนก็ได้ครับ ลูกเรียนที่ไหนก็ได้ แล้วก็ขอบคุณ Smart Planner ครับที่มีการสอนงานที่ดีอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีการโค้ชมี mentor มาช่วยทำให้เราไปถึงฝันได้ ขอบคุณปีนี้ที่ทำให้เราได้ติด MDRT ครับ แล้วก็เราจะไม่มีวันนี้เลยถ้าเกิดว่าเราไม่มีโค้ช หลายๆคนที่เราเข้าหานี่ครับ แล้วก็ เป้าหมาย ที่คุณต้องการในปีนี้ก็คือ COT ครับ แล้วก็แฟนอยากได้ of the Year ครับ ครับ นี่ครับ แล้วก็ สิ่งสำคัญที่ฉันจะทำไปเพื่อสู่ผลลัพธ์ใหม่ก็คือ เราก็ต้องมีการเรียนรู้มากขึ้นกว่าเดิมครับ อาจจะไปเรียนรู้ product ที่ทำให้เราสามารถขายได้เม็ดใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ทุ่มเทมากกว่าเดิม อาจจะต้องทำงานหนักกว่าเดิม 3 เท่า เนี่ยครับ แล้วก็ จะเอาชนะอุปสรรคในการเปลี่ยนแปลงได้อย่างไรก็คือแค่ลงมือทำครับ แล้วก็ เลียนแบบคนสำเร็จ คนที่เขาสำเร็จก็อยู่ล้อมรอบเราหมดอยู่แล้ว เพียงแค่เราเป็นน้ำเป็นแก้วที่ว่างเปล่าก็พอ แล้วก็ ฉันรักที่จะแบ่งปันครับ ขอบคุณครับปรบมือหนึ่งครั้ง